สวัสดีด้วยนะคลาชอยู่กับผม Atom Molecules นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม เกมเกมนึงนะครับ ซึ่งเป็นเกมอ่านายพรานนะไอ้เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายิงไง บีชิตไม่กัด โอ้ยพี่ตู่กูเรียบร้อยนะครับ โอ้ต้องขอโทษกันด้วยนะฮะโอเคลืมอธิบายมันเป็นเกมแบบยิงตุ๊ดอะยิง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 ไงอะ อ๋อกด spacebar กด spacebar โอเคโอเคได้ละได้ละได้ละโอเค โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำการเรียนรู้กันนิดนึงนะครับ โอเคเลี้ยวซ้ายซ้ายขวาคือปรับมุมมองใช่ไหมโอเคโอเคเดินถอยหน้าเดินเดินถอยหน้าเดิน เดินไปข้างหน้านะฮะต้องเดินไปข้างหน้านะครับโอเค แล้ว เกจหลอดข้างล่างนะครับจะบอกเรื่องกระสุนใช่ไหม กับแม็กแล้วก็อีตุ๊ดนะฮะ อีตุ๊ดปี้ตูดแล้วนะครับ อีเบะนั่นเองนะฮะไปดิ เยี่ยม บีชไม่กัดไปดีโอ้โหมึงเดินไม่ตรงเลยอ่ะว่า โบนัสนะเลเวลสองโบนัสสองร้อย เดี๋ยว เราควรเราเราควรจะเดินไปที่โล่งนะครับ โอเคโอเคด่านนี้มีตุ๊ดสองตัวนะครับ โอเคเราจะเดินตรงไปเดิน มาดิ no <laughs> ตายซะ <laughs> มึงตายซะไอ้ดอก ไปไป the clash เดินไปดี เออเออไม่มีไม่มีทำไมมึงต้องหลบอยู่ในพุ่มไม้ด้วยวะเฮ้ยเดี๋ยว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  ไม่ได้แดกครับไม่ได้แดกอ้าว กระสุนเหลือสองแล้วกูทำไงดี my god เอาโอ้ไอเฮียยิงเล่นอีกโอ้ มันมันต้องมีกระสุนในป่านี้ใช่ปะ ที่ผมเข้าใจเนี่ย ไป ไป มันไม่มีเราก็ไปนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเจอกระสุนแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินตรงไปเดินตรงไปเยียบเยียบเยียบเอ้ยหันดิหันหัน หันเดินดิเยี่ยมเฮ้ยเดี๋ยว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 เอา เติมไงวะ ตายสัตว์เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวเอ้ยกดไลค์อ่ะกดไลค์อ่ะอ๋อ กดกด control นั่นเองนะฮะ เอา ไม่ได้แดกกูแล้วไม่ได้แดกกูแล้วขวาร้ายซ้ายดีครับขวาร้ายซ้ายดีครับ ต้องต้องซ้ายฮะช่วงนี้ต้องต้องดีไว้ก่อนแล้วครับ ไม่งั้นโดนตุ๊ดปี้ตูดอีกทีหนึ่งนี่ my god no bitch กาม มียิงสี่ตัวแล้วกูมีกระสุนสองนัดอ่ะทำไงอ่ะ กามเดินกลับไม่ได้ด้วยงั้นงั้นงั้นเราจะเลือกเส้นทางที่ดีครับ นี่ไง เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ้าว my god สวยแล้ว ไปแม่งเงี้ย ไป โอ้โหเหี้ยสวยแล้วอ้าอ้า ไม่ no โอเคขอโทษ เราจะเล่นกันใหม่นะครับ มึงมาดิ มึงมากูคล่องแล้ว กูคล่องแล้วอัดเต็มสปีดรีดนมวัวเลย รีบไปให้ไวเลยนะฮัช ไปเลย มีใครมาอีกไหมนะฮัช ไม่มีกู อ๋อ มันประมาณว่า อย่าเปลืองกระสุนอะไรเงี้ย อย่าเปลืองกระสุน อย่าเปลืองกระสุนอะไรเงี้ย อย่าเปลืองกระสุนอะไรเงี้ย เข้าใจละ เข้าใจละ เริ่มเริ่ม เอ้า อะไรวะ นี่ไง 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 <laughs> ไม่ได้แดกครับ อ่า เราโอ๊ย เราเริ่มเล่นเป็นกันแล้วนะฮัช นะ เห็นไหม เห็นไหม เราเริ่มเล่นเป็นกันแล้วนะฮัช ไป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  เข้าไปดี เยี่ยม เยี่ยม เฮ้ย โอ้โห เขาเรียกว่ายิงนัดเดียวได้ตุ๊ดสองตัวนะฮะ เดินตรงไปเลย อ้าว เดิน เดินตรงไม่ได้เหรอ เอ้ย เดี๋ยว เยี่ยม ไม่ได้แดกครับ ไม่ได้แดกครับนะอีกตั้งสามนัดนะ รู้สึกว่าเล่นเริ่มคล่องนะฮะ เอาถ้าฆ่าไม่หมดจะไม่ได้โบนัสเหรอ โอ้ย อันนี้ห้าตัว มึงมา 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 กูเดินถอยหลังก่อน กูเดินถอยหลัง กูก็เตรียมอัดเต็มสปีดรีดนมวัว ตรงนี้มีไหม ไม่มี ไม่มี กูเก็บแม็กก่อนได้ไหม เดี๋ยว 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 เดินไปไง อย่างนี้ เยี่ยม อย่างนี้ เดินไป เยี่ยม สองแม็กแล้ว <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว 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 แบงกระแรง คือเราจะเปลี่ยนแม็กเลยไหม ไม่ครับ เราจะไม่เปลี่ยน นี่ เราเตรียม เตรียม เตรียม แบงกระแรง เอ้า เปลี่ยนได้ละอีหนู เอ้ย เฮ้ย เอ้า ยิงไม่ทัน อ้าว my god นี่มันท่า ท่าในตำนาน มา มา อีหนู อีหนูดุทะลุโลกเหรอ อืม สักเกอร์พัน มึงมา มึงมา โอ้โหเอ้ย เหลือชีวิตเดียวเลย เอามันต้องยิงให้ครบทุกตัว ยิงให้ครบทุกตัวใช่ไหม นะคลาช ที่ผมเข้าใจเนี่ย อืม เข้ามา อีกสามตัว อีกสามตัวมึงเข้ามา <laughs> มึงไม่ได้แดกกูหรอกครับ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เกือบได้แดก เกือบได้ เกือบได้ตูดกูไปแดกแล้วไงล่ะ แต่ก็ แต่ก็ ก็ไม่รู้สินะ เราต้องไปขวามั้งครับ เผื่อมันจะเจออะไรดีๆบ้าง ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้โหโอ้โหติดคอมโบลวดพระเจ้า โอ้โหกูมีกี่ชีวิตก็ไม่พอเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อีกทีเดียวอีกทีเดียวถอยก่อนเลยรอบนี้ถอย รอบนี้ถอยอือหือ ไม่ได้แดกแล้วมึงมึงมึง มึงมึงเอา เอาโดนพี่ตุนเลยแบบการเบเช็ดโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาจบกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวจะหาคลิปอื่นมาลงให้ คอมเน่าบาย